สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากเกาหลี มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Cadaver 2007 เรื่องราวได้เล่าถึงกลุ่มนักศึกษาแพทย์ที่ไปเรียนผ่าร่างอาจารย์ใหญ่ แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็พบเจอเหตุการณ์แปลกๆ และเพื่อนในกลุ่มก็เริ่มเสียชีวิตไปทีละคน เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับกลุ่มนักศึกษาแพทย์ พวกเขามีกันทั้งหมด 6 คน ซึ่งประกอบไปด้วยซอนฮาวา อึนจู กีบอม กยองมิน จียอง และคนสุดท้ายก็คือจุงซุก ลูกอดีตผอ.โรงพยาบาลเก่านะครับ ตอนนี้พวกเขาได้มานั่งคุยกัน ถึงเรื่องที่จะผ่าร่างอาจารย์ใหญ่ โดยพวกเขาตั้งกติกาขึ้นมาว่า ใครที่เกรดเยอะสุดจะได้ผ่าเป็นคนแรก และพอถึงวันเข้าห้องแลบ ทุกคนที่เห็นร่างอาจารย์ใหญ่ก็เหมือนจะมีอาการไม่ค่อยดีนะครับ ทางด้านกยองมินที่ทนไม่ไหว เขาก็อ้วกพุ่งออกมา และแน่นอนว่าอึนจูได้เกียรติเยอะสุด เธอจึงต้องลงมือก่อนเพื่อน แต่ในตอนนั้น เธอก็เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างแปลกๆนะครับ เธอเห็นว่าที่ร่างอาจารย์ใหญ่ มีเลือดได้ไหลออกมา ด้วยความตกใจ เธอจึงกรีดร้องจนสุดเสียง ศาสตราจารย์ฮัน ผู้ที่มีฉายาเรื่องความโหด เขาบังเอิญได้มาเห็นเขา เขาจึงไล่เธอออกไปจากห้อง โดยให้เหตุผลว่าเธออ่อนแอเกินไป หลังจากที่เรียนเสร็จ อึนจูก็ได้มาคุยกับเพื่อน เธอบอกว่าตอนนั้น เธอเหมือนจะเห็นภาพหลอน และเธอยังฝันร้ายอีกด้วย ซอนฮาวาจึงบอกว่า ที่อึนจูไม่ค่อยมีสติ อาจเป็นเพราะเธอกำลังคิดถึงเรื่องของซานยองอยู่ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือแฟนเก่าของเธอนะครับ ตัดฉากมาที่ห้องศิลปะ ตอนนี้ซานยองกับจียองก็ได้มาแอบมีอะไรกัน โดยจียองได้ถ่ายคลิป ส่งไปเยาะเย้ยอึนจู แต่ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ ในห้องนี้ไม่ได้มีพวกเขาอยู่กันแค่2คน เช้าวันต่อมา ศาสตราจารย์ฮันก็เรียกพวกเขาเข้าไปพบ โดยเขาบอกว่าเมื่อคืน มีคนได้แอบเข้ามาที่นี่ แค่นั้นยังไม่พอ คนคนนั้นยังเอาร่างของอาจารย์ใหญ่มาเล่นอีกด้วย ทุกคนที่ได้เห็นแบบนั้น ก็งงเป็นไก่ตาแตก จียองจึงพูดลอยๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นฝีมือของอึนจู ที่เธอไม่ค่อยมีสติ อึนจูที่ทนไม่ได้ เธอจึงเปิดคลิปให้กับทุกคนดู พอจียองได้เห็นก็โมโหมากๆ ต่อมา ก็ถึงช่วงเวลาก่อนสอบ ทุกคนก็ตั้งใจติวหนังสือกันอย่างเข้มข้น รวมไปถึงการผ่าร่างอาจารย์ใหญ่ ที่ดูเหมือนพวกเขาจะเริ่มไม่กลัวแล้ว แต่พอถึงวันสอบ อึนจูกลับทำไม่ได้ เธอที่เห็นร่างอาจารย์ใหญ่ มือไม้ก็สั่นไปหมด หลังจากสอบเสร็จ เธอก็ได้มาระบายให้เพื่อนๆฟัง เธอบอกว่าตอนสอบ สมองของเธอโล่งเหมือนกระดาษเปล่า เธอจำอะไรไม่ได้สักอย่าง กีบอมจึงบอกนะครับ ว่าอาจารย์ใหญ่ไม่ได้น่ากลัว เธอคิดมากเกินไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตปรุงแต่งของตัวเอง ทางด้านซอนฮาวาก็บอกว่า เรามาสู้ด้วยกันเถอะ ถ้าหมกอยู่ในห้องแลบสัก 2-3 วัน ทุกอย่างคงดีขึ้นแน่ อึนจูที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็เริ่มมีกำลังใจนะครับ แต่ด้วยความที่เธอรอเพื่อนไม่ได้ เธอจึงแอบเข้าไปในห้องแลบคนเดียว เธอก็ได้เขียนโน้ตบอกกับซอนฮาวาเอาไว้ และก่อนที่จะลงมือผ่าตัด เธอก็ได้ขอโทษอาจารย์ใหญ่ พร้อมระบายความในใจออกมาว่า เธอคือความหวังของครอบครัว ถ้าเธอไม่ได้เป็นหมอ ครอบครัวของเธอต้องลำบากแน่ๆ และหลังจากผ่าเสร็จ อึนจูก็ได้เก็บทุกอย่างเข้าไว้ที่เดิม แล้วเธอก็ปิดไฟเพื่อจะออกไปจากที่นี่ แต่จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อประตูหน้าห้องดันเปิดไม่ออก เธอจึงได้โทรหาซอนฮาวา แต่โทรยังไงก็โทรไม่ติดนะครับ เธอจึงฝากข้อความเสียง ว่าตอนนี้เธออยู่ในห้องแลบ ให้รีบมาช่วยเธอด้วย แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ จู่ๆก็มีผีผู้หญิง ได้เดินเข้ามาหาเธอ และหนังก็ได้ตัดมาที่ซอนฮาวา ตอนนี้เธอได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และเธอก็ได้พบกับโน้ตที่อึนจูเขียนเอาไว้ เธอก็ตกใจ เพราะเห็นว่าอึนจูยังไม่กลับมา เธอจึงรีบไปที่ห้องแลบ กีบอมที่ผ่านมาเห็น เขาก็ได้ตามเธอเข้าไป แต่พอไปถึง สิ่งที่เห็นก็ทำให้พวกเขาแทบเข่าอ่อน เมื่อพวกเขาเห็นว่า อึนจูได้กลายเป็นศพไปแล้ว เธอถูกผ่าบริเวณหน้าอก แต่มันก็น่าแปลก เพราะมีการเย็บแผลอย่างมืออาชีพ พอตำรวจมาถึง ตำรวจก็ได้ตรวจดูหลักฐาน และพวกเขาก็ต้องแปลกใจ เพราะพบว่ารอยนิ้วมือพวกนั้น มันมีแต่ของอึนจูคนเดียว ตำรวจก็บอกนะครับ ว่าเป็นไปได้ยาก ที่คนจะหยิบมีดมาทำร้ายตัวเอง เหตุการณ์นี้ทุกคนก็เสียใจเป็นอย่างมาก และเพื่อนๆก็เล็งเป้าไปที่จียอง เพราะจียองไม่เคยชอบขี้หน้าของเธอเลย ต่อมา ในขณะที่ไปร่วมงานศพ จู่ๆกยองมินก็ชวนทุกคนไปหาร่างทรง เพราะเขารู้สึกว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องแปลกๆ เขาบอกว่าตั้งแต่วันนั้น เขาฝันร้ายมาตลอด และเขาก็ฝันเห็นผีมอตาเดียวอีกด้วย พอทุกคนได้ยิน ก็พากันตกใจนะครับ เพราะความฝันพวกเขาเป็นเหมือนกันเลย และหลังจากงานศพ ซอนฮาวาก็ได้พบกับข้อความเสียงที่อึนจูส่งมาให้เธอในวันนั้น เธอจึงรีบเอามาเปิดให้กับเพื่อนๆฟัง และเสียงที่ได้ยิน มันก็ทำให้พวกเขาหลอนประสาทมากๆ เมื่อพวกเขาได้ยินว่าเสียงนั้น มันคือเสียงลากของแข็งอะไรสักอย่าง ทางด้านกีบอมก็บอกว่า เขาไม่รู้ทุกคนจะคิดยังไง แต่เขาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอึนจูอาจไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ ตัดฉากมาที่จียอง ตอนนี้เธอโดนซันยองบอกเลิกพร้อมตัดขาดกับเธอทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่ทันจะข้ามคืน เธอก็ได้รับสายจากเขาที่นัดเจออยู่ห้องศิลปะ แต่พอไปถึง เธอกลับพบว่าที่นั่นไม่มีใครอยู่เลย มีแต่ความเงียบสงัด และข้าวของที่พังเละเทะ ใช่แล้วครับ ตอนนี้จียองได้ถูกบางสิ่งบางอย่างหลอกมาที่นี่ และจู่ๆเธอก็ได้เห็นรูปวาดที่มีเลือดได้ไหลออกมา ด้วยความกลัวเธอจึงรีบวิ่งหนี แต่ประตูตึกก็เปิดไม่ออก เธอจึงเข้าไปหลบในห้องแลบกยองมินที่บังเอิญมาเจอ เขาก็พยายามเรียกชื่อเธอ แต่เหมือนว่าเธอจะไม่ได้ยิน เช้าวันต่อมา ทุกคนก็ได้รับแจ้งว่าให้ย้ายออกไปจากตึกโดยด่วน เพราะตอนนี้มีคนพบว่าจียองได้เสียชีวิตไปแล้ว สภาพของเธอคล้ายกับอึนจูไม่มีผิด ไม่ว่าจะเป็นรอยแผลหรืออาวุธที่ใช้กยองมินจึงพยายามบอกกับทุกคน ว่าเขาเห็นจียองถูกลวงไปฆ่า และพวกเราทั้งกลุ่มก็จะถูกจัดการเป็นรายต่อไป ในตอนนั้น เขาพูดเหมือนคนไม่มีสติ พวกเพื่อนๆที่เป็นห่วง จึงได้ส่งเขาไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่ซอนฮาวาก็บอกว่า เธอจะสืบหาความจริงในเรื่องนี้ โดยเธอได้พุ่งเป้าไปที่ศาสตราจารย์เป็นคนแรก และพวกเขาก็ได้ถามว่าทำไมศพอาจารย์ใหญ่ที่พวกเขาทำไม่มีอยู่ในรายชื่อของคนบริจาคเลย แต่ศาสตราจารย์ฮันก็ได้เอาประวัติมาให้กับพวกเขาดูนะครับ ซึ่งพวกเขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าซอยุกยอง ศาสตราจารย์ก็บอกอีกนะครับ ว่าให้พวกเขาเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว โดยเฉพาะกีบอมที่เคยมีประวัติหลงรักศพ จนได้เข้าพบจิตแพทย์เมื่อหลายปีก่อน ต่อมาในขณะที่ซอนฮาวากำลังจะกลับห้อง จู่ๆเธอก็ได้พบกับเหตุการณ์แปลกๆนะครับ เธอเห็นว่าตัวเองได้ไปโผล่อยู่ในห้องแลบ และก็มีผีผู้หญิงได้เดินเข้ามาหาเธอ กีบอมที่เข้ามาพอดี เขาที่เห็นว่าเธอกำลังทำร้ายตัวเอง เขาจึงได้เข้าไปช่วยเธอเอาไว้ โดยตอนนั้นเธอก็อยู่ในห้องพักแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นเหมือนจะเป็นภาพหลอนในหัวของเธอ กลางดึกในคืนเดียวกัน พวกเขาทั้งสองก็ได้ออกไปดื่ม ซอนฮาวาที่เมามาก เธอจึงได้เล่าเรื่องครอบครัวให้กับกีบอมฟัง เธอบอกว่าตอนนี้พ่อของเธออยู่โรงพยาบาลจิตเวช เมื่อก่อนเขาเป็นคนดี แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขาเกิดบ้าจัดการแม่จนตาย และเขาก็จะจัดการเธออีกด้วย ซอนฮาวาก็บอกอีกนะครับ ว่าตอนที่อึนจูกับจียองตาย มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าคนที่ฆ่าคือพ่อของเธอเลย เช้าวันต่อมา จุงซุกก็บังเอิญไปเจอกับข้อมูลบางอย่าง เขาจึงรีบโทรไปบอกกับเพื่อนๆ โดยเขาบอกว่าศาสตราจารย์ฮันนั้นโกหกพวกเรา เพราะแท้ที่จริงแล้ว อาจารย์ใหญ่ไม่ได้ชื่อยอยุกยอง แต่เธอมีชื่อว่าจองมียู เธอตายไปเมื่อ 20 ปีก่อน ซอนฮาวาที่ได้รู้แบบนั้น เธอจึงรีบเอาเอกสารไปถามกับลุงหมอที่รู้จัก ลุงหมอก็บอกนะครับ ว่าเขาจำผู้หญิงคนนี้ได้ เธอเคยถูกแอดมิดที่โรงพยาบาล จู่ๆลุงหมอก็ได้ถามว่าพวกเขาเอารูปนี้มาจากไหน ซอนฮาวาก็บอกว่า ผู้หญิงคนนี้คืออาจารย์ใหญ่ของพวกเราเอง และขณะเดียวกัน จุงซุกก็ได้เอารูปผู้ชายคนหนึ่งให้กับลุงหมอดู พอเขาได้เห็นก็ทำสีหน้าตกใจ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้คือซอยุนโฮ อดีตหมอที่เก่งมากๆแต่คนทั่วไปมองว่าเขาไม่ปกติเพราะเขารู้สึกกับจองมีอยู่มากกว่าคนใคร เขาไม่สนว่าเธอเป็นอะไร และเขาก็เคยบอกว่าเขาจะหนีไปอยู่กับเธอ พอพูดจบลุงหมอก็เกิดสงสัย ว่าจองมีอยู่นั้นตายไปแล้วแต่หมอซอยุนโฮนั้นหายไปไหน และหลังจากคุยกันมาทั้งวัน พวกเขาก็คิดว่าศาสตราจารย์ฮัน ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน จุงซุกก็บอกว่า ก่อนที่พ่อของเขาจะตาย ศาสตราจารย์ฮันก็มีเรื่องมาขู่กับพ่อของเขาตลอดแต่เขาก็ไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไร นั่นจึงทำให้พวกเขา ได้ตัดสินใจไปค้นห้องของศาสตราจารย์ฮันนะครับ และสิ่งที่เห็น ก็ทำให้พวกเขาอึ้งมากๆเมื่อพวกเขาเห็นว่าในนั้น มันมีแต่โหลดองหัวใจอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นหัวใจจริงหัวใจเทียม หรือบ่อดองศพก็มีอยู่ในนั้นด้วย ทุกคนจึงตกลงกันว่า จะตามสืบเรื่องของจองมีอยู่ให้ได้ เช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นตอกเล็กๆที่จองมีอยู่เคยอาศัยอยู่ แต่พอไปถึง ชาวบ้านกลับพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าใครจะไปจำผู้หญิงเมื่อ 20 ปีก่อนได้ เหมือนว่าพวกเขา ไม่อยากจะยุ่งเรื่องของเธอนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ซอนฮาวาก็ได้พบกับคุณยายคนหนึ่ง ที่เป็นคนเก่าแก่ของที่นี่ และคุณยายก็ได้เล่าอะไรบางอย่างให้กับเธอฟัง คุณยายบอกว่าจองยูมี เป็นลูกของหญิงบริการในตรอกนี้ แต่ไม่รู้ว่าใครคือพ่อของเธอ เพราะแม่ของเธอทำงานอย่างที่ว่า แค่นั้นยังไม่พอ เธอยังเป็นใบ้ไม่สามารถพูดได้ และเมื่อโตมา เธอก็เป็นหญิงบริการตามแม่ แต่อยู่มาวันหนึ่ง เธอเกิดทะเลาะกันกับลูกค้า และเธอก็ได้รับบาดเจ็บ คนพวกนั้นเอาเธอไปทิ้งไว้ที่หน้าโรงพยาบาลอย่างไม่ใยดี พอได้รู้เรื่องราว ซอนฮาวาก็ได้เดินทางออกไปจากที่นี่ โดยเธอลืมไปเลยว่า กีบอมกับจุงซุกก็ได้มาที่นี่กับเธอด้วย และในวันนั้น พวกเขาก็ตามเธอไม่ทัน เพราะพวกเขาถูกอันธพาลมาดักทำร้าย แค่นั้นยังไม่พอ ทางโรงพยาบาลก็ได้โทรมาแจ้งว่า ตอนนี้กยองมินได้หายตัวไป ตัดฉากมาที่ซอนฮาวา เธอกำลังจะเดินทางกลับห้อง แต่จู่ๆเธอก็เห็นภาพของจองมียู ที่โดนเอามาทิ้งไว้หน้าโรงพยาบาล และหมอซอยุนโฮก็รีบพาเธอไปรักษา แต่หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า เมื่อเธอมีอาการดีขึ้น จองมียูก็คิดอยากจะปิดชีวิตตัวเอง แต่หมอซอยุนโฮก็ได้มาช่วยเธอเอาไว้ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอกับหมอซอยุนโฮสนิทกัน จนเกิดเป็นความรัก แต่ในตอนนั้น เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อทางโรงพยาบาล มีโครงการจะทำหัวใจเทียม ซึ่งเป็นการวิจัยครั้งแรก โดยพวกเขาได้เลือกจองมียูมาเป็นหนูทดลอง ในวันนั้นมีเพียงผอ.กับศาสตราจารย์ฮัน และพยาบาลอีกหนึ่งคน ซึ่งพยาบาลคนนี้ก็คือแม่ของซอนฮวานั่นเองครับ จองมียูได้ลูบไปที่ท้องของเธอ ก่อนที่จะสลบไป แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน หมอซอยุนโฮที่รู้เรื่องเข้า เหตุการณ์ชุลมุนจึงได้เกิดขึ้น และโชคร้ายที่มันทำให้เขาได้เสียชีวิต เนื่องจากเขาถูกผลักให้ล้ม แต่บังเอิญเขาล้มไปโดนมีดพอดี ในตอนนั้น จองมียูก็เหมือนจะฟื้นขึ้นมา เธอก็เสียใจที่เห็นว่าคนรักได้ตายไปต่อหน้า แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ จู่ๆซอนฮาวาก็ได้หลุดออกมาจากมิติ สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอกลัว เธอจึงรีบวิ่งกลับไปที่ห้อง ส่วนทางด้านจุงซุกกับกีบอม เขาก็ได้แยกย้ายกันตามหาเพื่อนนะครับ กีบอมที่ไปยังห้องแลบ เขาก็เห็นว่าศาสตราจารย์ฮันกำลังเผาร่างของจองมียู นั่นจึงทำให้ทั้งคู่ได้ต่อสู้กัน และกีบอมก็พลาดท่าโดนศาสตราจารย์เล่นงานจนสลบ ตัดฉากมาที่กยองมิน ตอนนี้เขาได้มาที่ห้องของซอนฮาวานะครับ พอมาถึงเขาก็เอาหนังสือเล่มหนึ่งให้กับเธอดู แต่เมื่อเธอได้เห็น สายตาของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป และเวลาก็ผ่านไปไม่นาน จุงซุกก็ได้มาที่ห้อง และเขาก็เห็นว่ากยองมินถูกเล่นงานไปแล้ว แถมตรงที่พื้นก็มีเอกสารผ่าตัดหัวใจได้วางอยู่ ซึ่งเขาก็เห็นว่าที่ข้างใน มันมีชื่อพ่อของเขาร่วมอยู่ด้วย เขาเสียใจจนสติหลุด เขาเดินไปที่บ่อน้ำ จากนั้นเขาก็ถูกเล่นงานจนตาย และหนังก็เฉลยให้เราเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นฝีมือของซอนฮาวานะครับ เธอจัดการทุกคน รวมไปถึงแม่ของเธอด้วย และที่มันเป็นแบบนี้ คือเธอกับจองยูมีได้มีสัมผัสพิเศษต่อกัน ทุกคนจำได้ไหมครับ ก่อนที่จองยูมีจะถูกผ่าตัด เธอได้จับไปที่ท้องของแม่ซอนฮาวา นั่นจึงทำให้เธอสามารถแฝงอยู่ในร่างของซอนฮาวาได้ และสาเหตุที่เพื่อนทุกคนถูกจัดการ อาจเพราะเธอไม่อยากมาเป็นอาจารย์ใหญ่ หรือไม่อยากให้ใครมาผ่าร่าง อ้างอิงจากประวัติปลอม ที่ศาสตราจารย์ฮันได้สร้างขึ้นมา และตอนนี้เธอก็ได้ไปหาศาสตราจารย์ฮันที่ห้อง เขาบอกให้เธอใจเย็นๆ เพราะทุกอย่างมันจบมานานแล้ว และที่สำคัญเขาคือพ่อของเธอ ที่พูดแบบนี้คือเขารู้นะครับ ว่าจองมีอยู่ได้สิงอยู่ในร่างของซอนฮาวา แต่ถึงจะพูดยังไงเธอก็ไม่สน เธอพยายามจะเข้าไปเล่นงานเขา ด้วยความกลัวเขาจึงจะรีบวิ่งหนี แต่เขาก็เห็นว่าผีซอยุนโฮได้มาดักทางของเขาเอาไว้ และสุดท้ายเขาก็ถูกจัดการจนตาย ก่อนที่หนังจะจบ ซอนฮาวาก็ได้มาเยี่ยมกีบอม ที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาล แต่จู่ๆผีหมอซอยุนโฮก็ได้โผล่เข้ามา จากนั้นเขาก็ได้ยื่นมีดให้กับเธอ เหมือนเขาอยากให้เธอไปจัดการกีบอม ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนังก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ การถ่ายทำในห้องผ่าตัด หรือศพที่นำมาแสดง ซึ่งดูแล้วก็สมจริงมากๆ และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ